วัสดีครับ มาถึงเทพสถิตแล้วโอเค เดี๋ยว ทำคลิปสักหน่อย นั่นทั้งสำนักใหญ่สำนักน้อยทั้งหลายหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ กราบอนุโมทนาใน ความเป็นพระอรหันต์ของท่านทั้งหลายนะขอให้อยู่คู่โลกไป อืมสอนสั่ง เออ สอนกันวนอยู่ในในสากกระเบือเนี่ยในโอ่งมังกรเนี่ยพวกท่านเนี่ยนะ เออผมบอกว่าผมไม่ได้สอนธรรมะแบบพวกท่านสอนนะ ผมสอนธรรมะโลกุตระสอนมันอยู่ มันออกมาอยู่ข้างนอกเลยไม่ได้อยู่ในระบบ พวกคุณมันสอนธรรมะอยู่ในระบบมันก็ คิดจำรู้กันอยู่นั่นน่ะ ไม่จบไม่สิ้นหรอก เออ นะ ไอ้ขบวนการปรุงแต่งของพวกคุณน่ะแม่งปรุงไปเหอะชาติเนี้ย รู้ไปเท่าไหร่มันก็ไม่จบหรอกธรรมะสอนอยู่ในโลกสมมุติ เพราะมันยังหลงกันอยู่ไงบนโลกไม่ต้องมาหาอาจารย์วิทย์อย่างเดียว เดี๋ยวดึงออกมาจากวัฏฏะสงสารเนี่ยนะค่อยมาสอน สอน ธรรมะนอกวัฏฏะสงสารแล้วชี้เห็นว่าวัฏฏะสงสารมันเกิดขึ้นได้ไง นะฮะมันต้องเกิดแสงสว่างแห่งปัญญานะฮะเขาเรียกว่าญาณ มองเห็น ไม่ใช่ไปนั่งฟังบ้าบออะไรนั่งเล่ากัน ผมเห็นนะหลวงปู่หลวงตาเนี่ยนั่งเล่ามาตั้งแต่หนุ่มจนแก่แล้วพวกคุณก็ฟังตั้งแต่หนุ่มจนแก่แล้วเนี่ย ฮะ สามสิบปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่งสมาธิอยู่นั่นน่ะ ฮะมันไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไง อืม อืมนั่งฟังบ้าบออะไรเนี่ยฟังเรื่องปรุงแต่งไม่จบไม่สิ้น เรื่องสมมุติเรื่อง หลงอยู่ในวังวนอยู่นั่นน่ะ แล้วก็สอนกันอยู่นั่นน่ะ สังขาร สันอะไรนะ จำกันอยู่เต็ม อืม คนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาจบหมอจบอะไรแม่งก็หลงกันอยู่นั่นน่ะ ผมบอกโอ้โหพวกคุณนี่บ้าบอ เจอออยสลาแม่งดึงออกมาจากวัฏฏะสงสารเนี่ยมานั่งเห็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพวกผมอยู่กันน่ะนะ ฮะ นั่นก็พระอรหันต์ปฏิสัมภิทายาน แตกฉานมีเหาะเหินเดินอากาศได้ นั่นก็ พระอรหันต์อีกรูปหนึ่งเนี่ยกำลัง กำลังจิ้มแท็บเล็ตสอน สอน คอมพิวเตอร์อยู่สอน เอ ไอ นั่นก็พระอรหันต์รู้สึกว่าจะ โอ้หน้านั่นจะมีฤทธิ์คุณวิเศษเยอะนั่นน่ะ องค์นี้น่าจะ เห็นว่าได้ข่าวว่าเมื่อวานไป ไปไปไอ้ นู่นมาใช่ไหม
ยังไงคะ
ไปไอ้ป่าหิมพานต์อ่ะ อืมไปเที่ยวป่าหิมพานต์ พรุ่งนี้ถ้าไปจับมายูยูนิคอร์นมาด้วยนะ ป้าล่ะไปเห็นบอกว่าไปดาวอะไรนะกะเหลงเป๋ง อีกจักรวาลหนึ่งใช่ไหม เนี่ยเหาะไปแล้วเนี่ยตั้งแต่สำเร็จมาเนี่ย นี่แปดลิตรเนี่ย อืม เนี่ยตอนนี้ผมไม่ค่อยมีฤทธิ์เพราะว่าผมหยุดดื่มหลายวัน เออเดี๋ยวแม่งไปตรวจโรคแล้วโรคหายแล้วมึงจะกลับมามีฤทธิ์อีก เออพวกคุณน่ะอย่าหลงโอ้ยหลงอยู่ในโลกของปรุงแต่งหลงอยู่ในภาษาสมมุติ อืมครอบ กระบาลไว้อยู่ออกจากตรงนี้ไม่ได้ออกจากระบบสมองอ่ะแล้วก็จิตใจไม่ได้พวกคุณไม่มีวันที่จะเข้าใจความจริงหรอกพวกคุณก็จะพวกคุณก็จะวนกันอยู่นั่นน่ะแล้วก็นอบน้อมอืมแด่พระครูบาอาจารย์ อืม พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปขอนอบน้อม อืม แด่พระอรหันตสาวกทั้งหลาย อืม นะ อ่าวนกันอยู่นี่แหละ ชีวิตเนี้ย อืม พวกเธอไม่เข้าใจเรื่องธรรมะจริงๆธรรมะธรรมะของชีวิตธรรมชาติของชีวิตเนี่ย นะฮะที่เป็นธรรมแท้ๆนี่เลย เออกินหิวอิ่มเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วมันไม่มีภาษาบอกหรอก ตรงเนี้ยนะฮะ แต่มันก็ไม่สามารถออกจาก ไอ้ความรู้สึกตรงนี้ได้ใช่ไหมไอ้มันจึงต้องมาคอยๆเอาภาษามาหลอกตัวเองว่าตัวเองมีศีลห้าศีลแปดศีลสิบ อืมนะ เพื่อจะไปนิพพาน อืมนิพพาน เฮ้ยได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้ว นิพพานของพวกคุณอ่ะเป็นเมืองอย่างนั้นอย่างนี้นิพพานบรมสุขไม่เกิดไม่ตาย อืม ไอ้อ้วน เนี่ยไอ้เนี่ยไปนิพพาน นี่เห็นไหมครับ อ้วน อ้วนเอ้ยไอ้อ้วน โอ้โหมันเข้านิพพานจริงๆนะนี่เนี่ยแม่ง นอนเฉย เห็นไหมล่ะฮะ ชีวิตมันโอ้โหเกิดมา พวกคุณเนี่ยเสียเวลาผมเป็นแบบนี้มาแบบแบบพวกคุณนั่นแหละเมื่อก่อนที่ผมหลงอย่างเนี้ย อ่าตอนที่ผมทุกข์มากๆเบื่อทางโลกผมก็มานั่งฟังหลวงปู่ท่านหลวงปู่หลวงตาพระอรหันต์ใหญ่ทั้งหลายท่านบรรยายธรรม ผมก็น้อมเข้ามาในใจนะ อ่ามโนเพ้อฝันไปว่าเออเราเนี่ยเกิดมาชาติเดียวเนาะ อยากขออย่างน้อยๆก็ได้เป็นโสดาบันได้สละกิเลสละกิเลส บั้นปลายชีวิตออกบวช เพื่อค้นหา เพื่อสร้างสะสมบุญบารมีเพื่อจะไปนิพพานในชาติหน้า อืมเนี่ยผมนั่งทำแบบเนี้ย สวดมนต์เช้าเย็นแล้วก็อธิษฐานจิต เออมันเป็นเกมข้างนอกฮะตรงเนี้ย มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่คนที่ยังหลงอยู่นะแต่แต่ทุกคนมันจะต้องเป็นแบบนั้น ก่อนที่จะหมดหลงอ่ะ เออชาติไหนที่หมดหลงอ่ะ นะฮะถ้าชาตินี้ทันก็โอเคนะ ถ้าชาตินี้ไม่ทันแม่งก็เก็บสัญญากรรมไปหลงต่อในชาติต่อไปนะ นะฮะ เออไอ้ตรงนี้เนี่ย คุณเคยสำรวจตัวเองไหมว่าคุณสนใจเรื่องวัดเรื่องวามาเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนแล้ว ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยกี่ปีแล้วพุทธเจ้าบอกว่าเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีนะเว้ย อาจารย์วิทย์เผยแพร่ธรรมมาห้าปียังไม่ถึงห้าปีนะ ที่รับปลดล็อกเนี่ย คนที่ เห็นจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะมากมายหรอก คนที่ตามอาจารย์วิทย์เท่านั้นถึงจะถึงที่สุดยังไม่ถึง ไอ้ที่พูดเลยที่พุทธเจ้าท่านพูดแหละเจ็ดวันเจ็ดเดือนไอ้เจ็ดปีเนี่ย แล้วสำรวจตัวเองนะ ไปมองย้อนหลังดูตัวเองว่ากี่ปีละ ฮะ กี่ปีละใกล้จะตายยัง อืมถ้าไม่ได้เจออาจารย์วิทย์ชาตินี้เนี่ย เสียโอกาสอะพวกคุณนะเหมือนสมัยพุทธกาลเนี่ย บางคนแม่งอยู่ทวีปแอฟริกา ได้ยินคำสอนพุทธเจ้า แต่ว่าไปยังไม่ถึง อืม พุทธเจ้าท่านดับขันไปก่อน สมัยก่อนมันไม่มีรถยนต์ไง ไม่มีโทรศัพท์ อืมต้องเดินมันไม่มีถนนอย่างนี้ต้องบุกป่าฝ่าดงมา ใช่ไหม อืม พวกอินเดียดงอินเดียแดงเนี่ยมันอยากบรรลุธรรมสมัยก่อนนะ <laughs> ข้ามทะเลมาไม่ได้ นั่นแหละ ทุกวันนี้มันโอ้มีครบหมดแล้ว เออหรือมองว่าอาจารย์นี่ไม่ใช่พระอีกไอ้พวกมึงอะบ้ายึดมั่นถือมั่น เออคิดเอาตรงนั้นแหละพระโยมอ่ะ พุทธเจ้าว่าไม่เที่ยง อืม ธรรมะเนี่ยคืออย่างเงี้ย ธรรมะคือชีวิตต้องเห็นตัวเองรู้จักตัวเองให้ถึงที่สุดแล้วเห็นตัวเองให้ถึงที่สุด นะฮะถึงจะออกจาก ความยึดมั่นถือมั่นความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานี้ได้ไม่งั้นก็ อยู่อย่างเงี้ยทั้งชีวิตนะผมจะบอกไว้เลยไม่มีวันจบสิ้นตายเปล่า นะฮะ ได้แต่สัญญาเอ้ยหลวงปู่เอ้ยละกิเลสเราต้องปล่อยละวางนะ เออความทุกข์โลกนี้มันมีแต่ทุกข์ บัดนี้เราทำอะไรอยู่ให้น้อมนึกถึงพระรัตนตรัยสวดมนต์ สร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆอืมเอาเงินไปบริจาคที่วัดเยอะๆนะ สร้างเจดีย์สร้างอะไรเจ็ดชั้นจะได้ไปสวรรค์ชั้น ราชวัตร แล้วก็ชั้นศรีย่านชั้นเทเวศ ชั้นบางลำพู เออเพราะว่าดุสิตก็มีแล้ว นะ ชั้นราชวัตรชั้นสามเสนเนี่ยชั้นนี้ก็ ดีหน่อยเพราะว่ามีรถไฟ พาเทวดาเที่ยว นะฮะ อืมนั่นแหละผมอยู่มาหมดแล้วทุกชั้นเลยที่ว่าเนี่ยแม่งขายของเนี่ย เออลูกเทวดามาซื้อเต็มเลยสมัยก่อนผมขายเป็นเค้กกับวาดรูปการ์ตูนเนี่ย อืม แถวดุสิตอ่ะชั้นดุสิต อ่า ชั้นราชวัตรอย่างเงี้ย ชั้น บางกระบือโอ้โหชั้นบางกระบือนี่
ไม่ใครดี
แต่ว่าชั้นนี้ส่วนใหญ่แล้วเทวดาจน เออเป็นสลัมเทวดา เอาจริงๆเยอะมากเลย เข็นรถเข้าไปนะตอนเย็นโอ้โห เทวดาสลัมลูกเต้าเทวดา เออพวกเทวดาพวกนี้เล่นไพ่เล่นการพนันเยอะ ตอนเย็นๆนี่ ออกมาซื้อขนมแพนเค้กขายดีมากเลย แต่ต้องระวังเทวดาอันธพาลด้วยนะ มันมีพวกเทวดาเสพผง ติดผงติดยาบ้าสมัยก่อนโอ้ ไอเราเป็นมนุษย์ไง นั่นแหละผมไปมาหมดแล้ว เออพวกทุนเนี่ยหลงอยู่ในวังวนตรงนั้นแหละโอเคป้าหลับแล้วนั่นน่ะบรรลุ บรรลุครั้งที่ที่สิบใช่ไหมตอนเนี้ย เห็นก็บอกต้องบรรลุสี่ครั้งนะครั้งแรกต้องเป็นโสดาครั้งสองสกิทาครั้งสามอนาคาครั้งสี่พระอรหันต์ถ้าใครบรรลุสี่ครั้งยังไงก็ได้เป็นพระอรหันต์ เออจริงๆเพราะว่ามันเกินไม่ได้ไง มันไม่มีครั้งที่ห้าแล้วเพราะว่า มันมีแค่โสดาสกิทาอนาคาพระอรหันต์ใช่ไหมถ้าเกินครั้งที่ห้าเนี่ยไม่ใช่ละ ถ้าใครบรรลุห้าครั้งไม่ใช่นะ แต่ถ้าบรรลุหนึ่งครั้งยังไม่ใช่เป็นแค่โสดานะเขาบอก อืม ป้าจะเอาครั้งที่เท่าไหร่ โอ้โหโน้มเข้าไปใน ป้าเอาครั้งที่เท่าไหร่ นะมันมีอยู่สี่ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่บรรลุพระอรหันต์ นะ และพระอรหันต์เนี่ยมีอยู่สี่จำพวกเลยนะเจ้าจำพวกไหน นะ มันจำพวกอะไรบ้างวะแม่แม่แม่สา จำพวกแรกอะไร เออ เตวิโชเหรอ เออมีฤทธิ์มีเดชอะไรอภิญญา
สระพิญโญ
เหรอ โอ้เป็นตามตัวอักษรเลยใช่ไหม มีไหมแบบพระอรหันต์ประเภทแบบว่าฤทธิ์นิพพานอ่ะ เอาภาษาแบบนิพพานไปใส่เป็น ไม่ได้ ต้องเจเตเจเตวิโช
สระพิญโญ
เออแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศได้ เออเอาภาษาไปแต่งตั้งให้กัน อืม ไม่ผมกลัวพระอรหันต์เหาะได้ ผมกลัวว่าแม่งเวลามันเหาะมันปวดขี้พวกพระอรหันต์น่ะ เออแล้วมันขี้เหมือนนกอ่ะ นึกออกไหม อืม ไอ้พวกบ้าบ้าไอ้บ้า ตำราพวกมึงอ่ะโอเคพอแล้วสาธุครับสวัสดีครับขอน้อมนำ ถ้าพูดอะไรผิดก็ขอยกโทษได้ให้ผมด้วยนะ ท่านผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอสาธุสาธุสาธุ